แล้วรองเท้าไปไหนเข้ามาครับ
รองเท้าถอดไว้ก่อน
อ้าวพร้อมครับ
เอาแอคชั่นถ่ายรูปสวยๆครับ แล้วสัมภาษณ์นิดนึง ว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไร
ดูมาถุงเท้า
อ่าชื่อที่เป็นใครมาจากไหนค่ายไหน
เอ่อผมทนายอนุพงศ์นะครับ ก็คือเป็นทนายอยู่ที่ ก็คือรับว่าความทั่วประเทศ แล้วก็สำนักงานอยู่ที่วัดสิงห์ชัยนาทแล้วก็ปีหน้าจะไปมีอีกสาขาหนึ่งที่อุบลราชธานีครับ
ครับผม มีดในมือคือ
เป็นเหล็ก หนึ่งหนึ่งห้า ซี อาร์ วี สาม ของมีดตาช้างของสลาเมครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือครั้งแรกให้ทนายโจด้วยครับเป็นนักแข่งที่ร่วมแข่งกับเราครั้งแรกลองดูว่าจะเขี่ยฝาลงได้หรือไม่สองร้อยยี่สิบแต้ม
ยังตื่นเต้นอยู่เลย
ของเฮียของเฮียก้นเขียวครับ
เอ้าพร้อมแล้วลุย
คนเยอะแยะไม่ต้องตื่นเต้นครับ
มีเวลาให้สี่นาทีโจแม่ชื่อน่ารักสักหน่อยสิ
ลบห้า ลบห้านะครับหัวแตกลบห้าครับไปเลยไปเลยไปเลย
หัวระเบิดแล้วนะครับ ลบห้าไปแล้วรายแรก แทนที่จะได้สามสิบได้ยี่สิบห้า
ตีนยันเข้าไปก็ได้ครับ
เอาไปพี่เทเข้ามาเข้าไปพี่
ตีเข้าไปตีเข้าไปโอเค โอเค ลบห้านะครับ
เก็บยี่สิบห้าแต้ม ยังอยู่สิบแต้มยังอยู่ อ้าวทีเดียว ได้
ได้
พ่อพ่อพ่อสิบแต้ม ห้าแต้ม งานรอสามวินาทีหนึ่งสองฟัน งานรองานรอ
ได้ไหม
ลบ ลบ ฟันห่างกว่านี้ขึ้น ฟันใต้ไปลบสิบห้าแห้งผู้ชายให้ว่าได้ ได้ เต้น
อย่าเอามือไปจับมีดครับ
ปัดหัว ปัดหัวเน้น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 นิ่งนิ่ง สวยงามเหลือสอง เหลือสองลบสิบ
สวย
สวย
โอ้โห
โอ้แบทแอนสวยงาม
มีแบทด้วยมีแบทด้วย
ได้ ได้ ให้ครับให้ครับให้ครับถ้าตัวตึงไม่ให้
เอียงนิดนึงเอียงนิดนึง เอาน้ำหนักตัวขยมลงไปเอาน้ำหนักตัวขยมลงไป
พวกคนสวยงาม
เอาน้ำหนักตัวขยมลงไป
ด้ามเปียกเช็ดน้ำได้นะครับ เช็ดมือได้
เอาน้ำหนักตัวขยมลงไปเอาน้ำหนักตัวขยมลงไปเอาน้ำหนักตัวขยมลง
งาน เอาสะโพกคนไป
เอาน้ำหนักตัวขยมลงไป
โจโจสะโพกคนลงไปโจ
ขยมเอาน้ำหนักตัวขยมขยมขยม มีด เหมือนผมเลยมีดไม่กินลื่นเลย
เอาไว้ตัดนอนเพิ่งเพิ่งขยี้มาดิ
เขี่ยเลยนะครับเขี่ยเลย
สะโพกด้วยโจสะโพกด้วย แม่เราเชียร์นะโจ เชียร์เชียร์เชียร์ ซอยยิบๆเลย
โยกตัวโยกเอาน้ำหนักเอาหนักตัวเองเอาหนักขยงขยงเอาหนักตัวเองกดลงไปเอาหนักตัวเองขยงลงไป
เวลาเดินอยู่เวลาเดินอยู่ เป็นด่านบังคับครับ
เอาหนักตัวเองขยงลงไป
หลังจากสวมคุยว่าความวันนี้วางตุยไว้มาจับมีด
อย่าท้อ อย่าท้ออย่าท้ออย่าท้อ
ใครมีปัญหากฎหมายปรึกษาโจได้นะครับ
น้ำหนักตัวขยงลงไปเลยกด
ถูกต้องนั่นแหละถูกต้อง
เออน้ำหนักตัวน้ำหนักตัวน้ำหนักตัวด้วยเหลือแต่ข้อมือน้ำหนักตัว
เวลาเดินอยู่โจเวลาเดินอยู่สามนาทีแล้ว
มีคมอยู่
อ้าวแสดงศักยภาพมีดมาให้เต็มที่ อีกนิดเดียว
โอเค
สวยงาม
ผ่านครับ
ไป อ้าวมาเจอไผ่ signature ของสนามสุพรรณโอ้ฟันบนขาล่าง สวยงาม สวยงามนี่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  กำด้ามไม่มั่นครับจับด้ามไม่มั่นฟันโฟแฮนด์ไปเลย โอ้
ลูกแต่
ไปไปไปฟันฟัน
ไปดิไปดิ
ฟันไปฟันไปฟันให้ขาดครับ
เอาไปขาดครับเอาไปขาด
สวยเอาให้ขาดครับให้ขาด โอเคเยี่ยม โอเคเยี่ยม อีกทีเดียวอีกทีเดียวเอาเลยเอาเลยเอาให้ขาดไปเลย
ทีเดียว ทีเดียว
ข้างบนได้ข้างบนได้ อีกโอเค
โอเค
สวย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 โชว์มีดโชว์ศักยภาพของมีด
ได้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 ยังได้อยู่เป้าได้อีกทีนึงไปได้ผ่านเลยครับ
สาม
กดหน่อยแล้วกดหน่อยอย่านอนมากแล้วกดกดแล้วกดกด
ได้ครับลบห้าอยู่ ใจเย็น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  เอาแขนแนบลงตัวไว้เอาแขนแนบลงตัวไว้แขนแนบตัวไว้จะได้ไม่สั่นเอาแขนแนบจักรแลไว้
นิ่งๆโจนิ่งๆโจ
เอาแขนแนบเอาแขนแนบจักรแลไว้จะได้ไม่สั่นเอาแขนแนบจักรแลไว้
นิ่งๆเขาเชียร์โจอยู่
ใจลึกๆไว้ ทางลีโอ
เวลาเดินแล้วครับเวลาเดิน ตอนนี้โอตามแล้ว
ค่อยๆค่อยๆประคองไว้
จัดไปครับ
ลูบลงไปลูบลงไปลูบลงไป
ผ่านไปเลยครับผ่านไปเลย
อ่าโอเค
ไปเรื่อยๆ
ลบยี่ห้า
กดกดกด
โอเค ได้
สวยงาม
กลางกลางมีดกลางกลางมีด
ยังอยู่ ลบสิบ ด่านสุดท้ายมีเท่าไหร่ ไปครับหมด
ลบห้า
หมดเลย กันไหนโดนไป ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป พูดไปงั้นแหละเดี๋ยวถึงตัดเรื่องหน่อยนั่นแหละ
ไม่เหนื่อยโจไม่เหนื่อย
ไปไม่เหนื่อยเลยอ้าวหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
หมดเวลา สวัสดี
อะไรห้านาทีไหม
เฮ้ยอย่าอย่ายกมือไปสัมผัส
Overtime ห้านาทีสี่สิบวินาที
ผ่านครับนี่ผ่าน
เป็นนักแข่งใช้เวลาคุ้มที่สุด
ผ่านครับผ่านครับ